ครับผมคุยกับหมึกดีปะ
คือมันก็ไม่เชิงพูดไม่ดีมันก็บอกว่าเออยังไม่พร้อมครับมันก็พูดอย่างนี้ไม่ใช่เหรอครับไอ้เฉินอะ
ก่อนที่หมึกจะมาไงครับ
อ๋อถ้าก่อนที่ผมจะมาผมไม่ทราบจริงครับ
เออคือผมว่าผมคุยกับหมึกรู้เรื่องนะเมื่อกี้70ใบหมึกบอกว่าเอ้ยมันเยอะไปไม่เล่นผมก็อ้าวโอเคก็ไม่เล่นก็ไม่เล่นก็จบ
เอาสุดน้องเอาสุดเลย
แล้วนี่คือจะเอาอะไร
คือผมเข้าใจว่า70ใบไม่เล่นแต่คือมันจะจบอะมันไม่ได้เพราะว่าผมก็โดนแทงกันไปแล้วอะ
แล้วคุณไม่ได้แทงพวกผมเลยเหรอครับ
หมายถึงว่าแจ็คเป็นคนเปิดก่อนไงผมก็ต้องสู้อยู่แล้วผมต้องสวนอยู่แล้ว
ก็ใช่ไงแล้วคุณแทงผมฝ่ายเดียวปะหรือว่าผมแทงคุณฝ่ายเดียวปะ
400ไอ้เหี้ย
รออะไรอ่ะพี่คือที่แรกอะผมไปอยู่ NTR ตอนนั้นแล้วตู้อะเอาเขาไปยึด RX จาก BC มารถกระชาเวฟที่แล้วอะ รถ BC อะใช่เขาไปยึดมาแล้วให้ผมถือผมก็เลยรู้สึกว่า ไอ้เชี่ยผมอยากมีพรมแดนของตัวเองว่ะแล้วตอนนั้นอะแล้วนากาผมเคยรวมกับนากาไปตีโอเวอร์ ก็เลยสนิทกับหัวหน้าแก๊งนากาแล้วเขาบอกเขาจะขายวิชั่นเพราะว่าเจ้าของที่เป็นเจ้าของที่เขาซื้อไปจริงๆอ่ะ
เขาไม่ค่อยเล่น
เหมือนใช่เขาไม่ค่อยเล่นเขาเหมือนเขาทะเลาะเขาเลิกกับแฟนใน IC เขาเลิกเล่น ผมก็เลยถามว่าจะขายให้กากินังไหมขอซื้อต่อ
เกม
ซื้อต่อไป70 ล้าน
โอ้โห
ใช่แล้วผมตอนแรกผมมีเงินสดมีเงินส่วนตัว28 ล้านอุ้ยเชี่ยมีแค่28 ล้าน ที่เหลือก็เพื่อน
คุ้มเลยคุ้มเลย
ใช่แล้วแบบโอ้โหรถแม่งแบบแม่งปีศาจจัดเลยอะ
มรดกสืบทอดอุ้ย70 ล้านคนดูยังบอกว่าถูกเลยนะ แต่สมัยนั้นมันแพงเนาะ
ใช่เมื่อก่อนใช่ครับ ตอนนั้นคือตอนแรกเจ้าของไอ้หัวแก๊งนากา
ตอนนี้วิชันยังอยู่กับใคร
อยู่กับพี่อ้วนครับ
พี่อ้วนซื้อเหรอ
ใช่แต่เขาบอกเป็นเศษเหล็กไปแล้วผมก็ไม่รู้ว่าเป็นงั้นจริงหรือเปล่ามันจะแย่ขนาดเลยเหรอ
แต่ที่นี่ไม่แย่นะนั่นน่ะเศษเหล็กอยู่ข้างๆกันเนี่ย
<laughs>
พอดีมาแล้วครับพอดีครับ
พี่มืดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้พี่แจ็คพูดเลยก็ได้ครับ
ยังครับยังเลย
รำคาญฟองสบู่สองพี่น้องนี่จัง
เพราะผมก็ย้ำไปแล้วครับว่าเรื่องแรกอ่ะผมไม่สามารถตัดสินให้เล่นได้นะ ผมพูดไปแล้วครับ
มันไม่ใช่เรื่องแรกนะครับพี่มันคือเรื่องเดียวกันครับ
ผมเข้าใจแต่ผมก็ย้ำไปแล้วไงว่านอกจากเราจะตกลงเล่นกันเอง
ผมขอจีบคุณบีมได้ไหมครับพี่ตอด
ผมตั้งใจฟังแต่ว่าเราเข้าใจไม่ตรงกันครับ
ไม่ได้ครับรัติกรถึง400แต่ว่าเขาดีต่อใจของผม
ก็คือเขาจะเอาเรื่องที่เราไปเปิดแลนด์
คุณพัทครับเรื่องเสื้อวันฝากด้วยนะครับวันนี้วันสุดท้ายนะใครจะสั่งก็รีบไปสั่งนะครับผมไม่รู้ว่าหมดหรือยังนะครับถ้าเพจไม่ได้ตอบแล้วแสดงว่าหมดแล้ว
ที่เราตกลงเล่นกันไงครับ
นี่ก็เพจนะ
พยายามย้ำหลายรอบแล้วนะครับเนี่ย
ก็มันเขาก็เล่าเหตุการณ์นะครับ
ส่วนนี้เป็นเพจจริงนะครับ
ผมเข้าใจเหตุการณ์แต่ผมไม่สามารถเคลียร์ได้ตรงนั้นตอนแรกผมพูดไปแล้วครับ ผมว่าคนที่มาฟังทุกคนน่าจะเข้าใจสิ่งที่ผมพูดอยู่เนาะ
ครับ นอกจากเขาจะตกลงเล่นกันเองเหรอครับพี่มืดอันนี้ขอถาม
ตอนแรกครับ นอกจากจะตกลงเล่นกันเองถึงจะเล่นได้ครับ
อ๋อ
ใช่ครับ ตอนแรกที่เรามานะ แต่ทีเนี้ยด้วยเรื่องของที่บอกพอเราเคลียร์ไปแล้วก็เท่ากับเราไปเปิดกากินัง แล้วทางเนี้ยเราต้องรับเรื่องกากินังครับว่า
มันคือมาสภานี่คือเปิดกันมาแล้วนะครับ
อะไรนะครับ
คือที่ตีกันอ่ะ
ผมเข้าใจตั้งแต่แรกแล้วครับ
พี่มืดก็เข้าใจ
เข้าใจผมเข้าใจตั้งแต่เรามาหน้าสภาแล้วครับทำไมผมจะไม่เข้าใจล่ะ
อ๋อแล้ว
ผมพยายามย้ำแล้วนะครับว่า
ผมว่ามันยังใช้ไม่ได้ว่ะเรายังเล่นมั่วกันอยู่ในสตอรี่มันยังใช้ไม่ได้ไม่อย่างนั้นแก๊งใหญ่แม่งกดแก๊งเล็ก
แล้วอย่างนี้ทำไม คุยกันหน้าสภา ทำไม พูดเรื่องไปพูดเรื่องอะไรไปแล้ว
แม่งยื่นแม่งยื่น
ก็บอกว่าไม่ตีแล้วทีนี้จะวกกลับมา
ยื่นเอ ยื่นเอ ยื่นอย่างเงี้ย
ตีอย่างนี้เหรอครับ
แก๊งเล็กอยู่
คือมันคุยกันไปแล้วไม่ใช่หรอ
มันยัง
ไม่งั้นทำไมเมื่อกี้ไม่เบรกผมล่ะ ว่าเอ้ยยังไม่เสร็จนะ
ผมเติมให้แก๊งไปแล้วนะครับ18,000
เมื่อกี้เราคุยเรื่องไปเรื่อง
ไม่
ใครทักเพจไปแล้วบ้าง
หลังจากที่ตั้มแยกย้ายไปแล้วอ่ะผมคุยกับพี่มืดต่อเลย ไม่ใช่ว่าผมเพิ่งมาคุยตอนนี้นะก็บอกสภาว่าเออพี่ผมโดนเปิดไปแล้วนะอันนี้คือผมต้องทำยังไงอ่ะ70ใบผมไม่เล่นมันเยอะเกินมันเยอะเกินใช่ครับไม่ใช่ว่าเพิ่งไปคุยมาแล้วกลับมาคุยอีกรอบไม่ใช่งั้นครับตั้ม
ลองทักเพจไปดูนะครับ
เดี๋ยวนะหลังจากที่ตั้มวิ่งไปเลย
หมึกพูดเองไม่ใช่เหรอว่าถ้าผมพูดนะว่าถ้าไม่70ใบผมไม่เล่นแล้วหมึกก็บอกอ่ะงั้นไม่เล่นครับถูกไหมครับ
ใช่
วันนี้วันสุดท้ายนะครับ
ผมจะเล่นแค่40ใบเล่นแค่นี้สูงสุดได้แค่นี้พอมันแค่ตั๋วแสนใบเดียวเอง
คือหมึกจะเอาเรื่องมาซื้อสองรอบถูกไหมครับ
ไม่ได้ซื้อครับ เพราะว่าเรื่องเกิดจากที่แจ็คมาเปิดน้องผมถูกไหมแล้วเราก็ตีกันตรงแลนคือผมก็มัน ถ้าพุ่งตรงมันยอมไม่ได้ครับจากตรงนั้นอะแจ็คถ้าเรามันจบด้วยการคุยกันอะผมไม่มี
อันนี้ลิงก์เพจส่วนอันนี้ลิงก์เพจจริงนะไม่ใช่ลิงก์เพจปลอมนะ
ก็ใช่ไงผมก็ฟังหมึกป่ะตอนแรกผมก็ฟัง
สวัสดีครับนัทนันสวัสดีครับ
เองไม่เหรอ
สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถูกป่ะครับผมพูดกับหมึกดีป่ะ
คือมันก็ไม่เชิงพูดไม่ดีมันก็บอกว่าเออยังไม่พร้อมครับมันก็พูดอย่างนี้ไม่ใช่เหรอครับไอ้เฉินอะ
ก่อนที่หมึกจะมาไงครับ
อ๋อถ้าก่อนที่ผมจะมาผมไม่ทราบจริงครับ
เออคือผมว่าผมคุยกับหมึกรู้เรื่องนะเมื่อกี้70ใบหมึกบอกว่าเอ้ยมันเยอะไปไม่เล่นผมก็อ้าวโอเคก็ไม่เล่นก็ไม่เล่นก็จบ
เอาสุดน้องเอาสุดเลย
แล้วนี่คือจะเอาอะไร
ไม่ คือผมเข้าใจว่า70ใบไม่เล่น แต่คือมันจะจบอะมันไม่ได้ เพราะว่าผมก็โดนแทงกันไปแล้วอะ
แล้วคุณไม่ได้แทงพวกผมเลยเหรอครับ
อุ้ย
หมายถึงว่าผมหมายถึงว่าแจ็คเป็นคนเปิดก่อนไงผมก็ต้องสู้อยู่แล้วผมต้องสวนอยู่แล้ว
ก็ใช่ไง แล้วคุณแทงผมฝ่ายเดียวปะหรือว่าผมแทงคุณฝ่ายเดียวปะ
ไม่ครับ แต่คือถ้าเราคุยกันดีๆอ่ะโดยที่แบบไม่ต้องแทงกันไม่ต้องอะไรกันอ่ะ มันจบด้วยคำพูดก็ได้
ก็ถ้าหมึก
คือถ้ามันแทงกันไปแล้วอะ
ถ้าหมึกควบคุมคนในแก๊งได้มันก็ไม่มีปัญหานี้ป่ะครับเพราะคนนั้นเขาพูดแทรกหมึกตลอดเลยนะ
โอ้โห
แต่คือน้องผมมันไม่ผิดดิแจ็คคือตั๋วแสน
เข้าใจครับเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ครับตั๋วแสนที่ดึงออกมา
เดี๋ยวตั้มเดินยืนหันหลังด้วย
เข้าไปคุยกับหมึกดีๆไงแล้วคือน้องของหมึกอะก็มาพูดแหลมไปเรื่อยอะไรเงี้ยผมเอ้าแล้วให้ผมทำไงครับ
คือสไตล์มันเป็นสไตล์นั้นอยู่แล้วครับไอ้เฉินอะ
แต่หมึกเป็นคนพูดไม่พร้อมนะไม่อยาก
ผมอาจจะผิดเอง
หมึกอาจจะ
ก็ได้ที่ผมควบคุม
หมึกจะไปเล่นกับฮิโรชิไงอ่ะผมก็เปิดทางให้เล่นอ่ะคุณจะไปเล่นก็เต็มที่เลย
เอาสุดแจ็คเอาสุด
มันไม่ใช่อย่างที่แจ็คพูดเลยดิคือถ้าแจ็คเปิดทางให้อ่ะ แจ็คคงไม่แทงน้องผมหรอก
คำพูดมันน่ากลัวนะเว้ยไอ้แจ็คอะเนาะ
ผมตะคอกใส่หมึกปะ
ถูกไหมคนดู
ดีแจ็คคุยผมคุยดีครับคือแจ็ค
ใช่ครับ แล้ว
คำพูดมันน่ากลัวอยู่นะ
ฝั่ง หมึกอะเป็นคนที่พูดแทรกขึ้นมาถูกไหมครับแล้วทีเนี้ยเราก็คุยไม่รู้เรื่องแล้วเพราะว่าเขาก็พูดแทรกหมึกเรื่อยๆอะ แล้วฝั่งผมไม่ได้พูดแทรกเลยนะครับ
คือถ้าเป็นตรงนั้นอะถ้าสมมติตั้มแทงแค่เฉินไปอะแล้วคุยกันต่อโอเคมันอาจจะจบดีกว่านี้แต่คือ
ไม่มัน
เอาประเด็นหลักเลยก็ได้คือมึงอยากตีอันนี้ไม่ติดนะ
มันไม่ใช่แก๊งมันเลยไม่สุดแต่มันพูดเป็น
เลือกใบเลือกเวลาเลือกอะไรมันไม่ถูกเหมือนกัน
ไม่ใช่ครับเพราะเขาก็เป็นคนทำเหมือนกันนะ
ถูกต้องมันไม่เกี่ยว
ผมไม่ได้เป็นคนเริ่มก่อนไง
มันไม่ได้มีเรื่องตัดสินงั้นก็คือมึงจะเอายังไงคือมึงจะตี อันนี้ไม่ได้ติด แต่ก็อย่างที่พี่แจ็คพูดไปก็คือ70ใบ
เอาไหม70ใบเอาเปล่า
แค่นั้นเอง
ได้ผมเล่นได้แค่30 40แค่นั้นแหละครับ
เอาทั้งนั้นก็
ยังไงเรื่องใบผมต้องหาตรงกลางอยู่แล้วครับ เพราะเราแทงกันไปแล้ว ถ้าเราผ่าน story มาจริงๆนะตั้มอันนี้จะพูด
ผมไม่ได้เถียงไงผมเลยบอกว่า
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยตอนนี้คือเขา
นะ ผมไม่ได้เถียงอะไรนะ
แต่ฝั่งเขาเนี่ย
อันนี้ผมจะพูดได้ยังครับ
เอาเลยครับเลยเชิญเชิญ
หรือเราจะพูด ก็คือเรื่องใบอ่ะยังไงเราก็ต้องตกลงกันทั้งคู่แหละ ให้มันลงตัวที่สุด แต่เรื่องเวลาทีเนี้ยเราไปเปิดเขาก่อน ยังไงกากีรังก็มีสิทธิ์เลือกตั้มผ่านมาหลาย story แล้ว
ไม่เกี่ยวครับ
ทำไมตั้ม
ไม่เกี่ยวเรื่องเวลาหรืออะไรคือ มันจะตีหรืออะไรทำไมก็คือโดนตีก่อน แบบว่าเลือกได้เหรอครับ สมมติผมไปด่าใครอย่างเงี้ย ผม
ใจเย็นตามใจเย็นนี่สภานะนี่
กลัวหรืออะไรครับ ที่ร้านผมก็บอกไปเลยได้ไง
เอางี้ก็ได้ครับ คือฝั่งหมึกก็พูดมาอ่ะหมึกเป็นคนพูดว่าไม่พร้อมถูกไหมทีเนี้ย แล้วฝั่งของหมึกน้องหมึกอ่ะพูดว่างั้นจะตีเลยก็ได้นะครับ ผมพร้อมพี่เดียวผมพร้อมเลย
ใช่เหรอครับเฉินพูดอย่างนั้นเหรอเฉินมันไม่ได้พูดอย่างนั้นเลยนะ
ผมมีพยานเยอะนะ
มันไม่ได้พูดมันบอกว่าพร้อมผมพร้อม
ผมมีพยานเยอะนะตรงนั้นอ่ะลอง
มันพูดว่าผมไม่พร้อมไม่ใช่เหรอ
พร้อมครับ
เฉินบอกว่าจะเอาปะ
พี่ตาใครเป็นคนปลุกปีศาจแจ็คกี้ขึ้นมาวะ
เฉินจะเอาครับ
ไม่
ผมนี่แหละเป็นคนปลุกมันมาเอง ผมนี่แหละ
ไม่ต้องถาม
เป็นคนปลุกไอ้ปีศาจแจ็คกุ้ยมาเอง
คนยืนอยู่ข้างๆมันไง
ก็เฉินเป็นคนพูด
จะดูไหมล่ะ
เออพี่ยังไงก็ได้
แชทแต่ผมยังมีอยู่เลย ผมมันนี่แหละเป็นคนปลุกปีศาจมันขึ้นมาเองแชทยังมีอยู่เลย
นี่แหละครับพี่มืด
คำนี้เลย
ผมได้แค่30 40ใบแค่แบบพี่แค่เรื่องตั๋วแสนใบเดียวเองที่แรกผมก็ยืนยันที่จะคืนให้เขาด้วย
อย่าพูดว่ามันเป็นตัวแสนอย่างเดียว มันคารมปะทะด่าอะไรกันเยอะแล้วครับ มันไม่ได้มีแค่นั้นหมึก
อาการท้าทายของคนในแก๊งหมึกมัน
ก็อย่างที่ผมบอก
ก็ปกตินะว่าที่มันจะโดนแทงมันก็ปกติเพราะแหลมมาพูดว่าเอ้ยผมพร้อมเลยผมยังไงก็ได้พี่เอาเลยป่ะเลยพี่
อืม
อ้าวมันไม่น่าโดนเหรอครับ
ซื้อบัตรดีสกินหน่อยครับ
ไม่รู้ว่ะเท่าที่ผมได้ยินมามันไม่ใช่อย่างเงี้ยแจ็ค
คือผม
ตัดสินใจอะไรก็ได้ครับ
ผมคุยกับหมึกอ่ะเออหมึกบอกขอตีฮิโรชิเอาโอเคผมก็อ่ะได้ไม่มีปัญหา แล้วผมก็ถาม
ต่อเลขอะไรฮะ
ไอ้คนนั้นก็พูดมาแบบเอ้ยเอาเลยไหมอะไรเงี้ยแบบก็คือล้อหลอกอ่ะจนแบบผมได้ยินคำหนึ่ง
ค่ะ
พี่เอาเลยก็ได้นะผมพร้อมตลอด
เอายัดใส่ตัวหน่อยนะครับเพราะเพิ่งเปิดกาชามาน่าจะเต็ม
ผม
วันนี้มีพยานเยอะครับ
ได้ยินจาก
มีพยานเยอะมีพยานเยอะมาก
คือเท่าที่เราคุยกันที่มีเฉินอยู่ด้วยมีตั้มมีแจ็คที่ตรงแลนแดงอ่ะมัน
ครับ
ตรงนี้นะ
ครับลอง เดี๋ยวลองเรียกพยานมาดูก็ได้ครับ
รออยู่เหมือนกันนะครับ
ผมได้สูงสุดน่าจะเป็น40ครับที่มืด ส่วนถ้าเรื่องมันแทงกันแบบนี้ไปแล้วก็
หาตรงกลางเลยพี่มืดหาตรงกลางไปเลย คนดูอยากให้มันเล่นกันเล่นกี่ใบเราจะได้เก็บแอดดัฟ แอดดัฟ วันนี้ก็นอนเต็มที่ด้วย เดี๋ยวไอ้ตอนนี้แหละ จะเล่นให้
คือถ้าเรื่องไปยังไงเราก็ต้อง
ส่วนถ้าครับพี่มืดส่วนถ้าพี่อยากฟังในมุมเฉินอะเดี๋ยวผมตามเฉินมาให้ก็ได้ แต่เท่าที่ผมฟังอันนี้ผมไม่ได้บอกว่าแจ็คพูดเรื่องขึ้นมาแต่ว่า
เป็นอะไร
เท่าที่ผมฟังอะ บางจังหวะผมก็ไม่ได้ยินที่เฉินพูดแบบนั้นนะ
ไม่ต้องฟังผมก็ได้ครับลองเรียกพยานมาดูก็ได้ เนี่ยพยานก็นั่งอยู่ข้างๆเนี่ยครับ
ไม่เกี่ยวนะ ผมมาไม่ทันคนไหนอะ
คนไหนครับ พยาน
พี่เปาครับ
พี่เปาพูดอะไรไหมครับ พูดได้นะครับ พูดได้ครับพี่
ขอเป็นกลางนะพี่ไม่ต้องอันนี้นะ
ใช่ครับเป็นไงบ้างครับ เหตุการณ์ตรงนั้น
ก็
อันนี้ผมอยากอันนี้รู้พี่เปาครับ คือไอ้เฉินอะมันพูดเหรอว่ามันพร้อมเล่นกับไดมอนเฮดอะ
เอาจริง ๆก็คือใช่ครับเฉินเป็นคนพูด
เฉินพูดว่ายังไงครับพี่
ว่า ก็เล่นก็ได้
เล่นก็ได้
แต่ไม่น่าจะถามนะว่าจะเอาไหมก็เล่นได้กูไม่ได้กลัวอะไรประมาณเนี้ยสักอย่างพี่ก็จำไม่ค่อยได้
ผมอยากเห็นพี่พูดเก่งแบบมันบ้างเวลาซื้อเรื่องไม่ใช่เวลามีเรื่องให้น้องคุยส่วนตัวเอง
อย่าให้พี่พูดเลยพี่พูดแล้วพี่แบบ
ว่าแล้วแต่พี่
ตีเลย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ไม่ผมไม่ได้บอกพี่เปาโกหกไม่ใช่งั้นครับไม่ใช่งั้น
อันนี้พยานครับ
อันนี้พยานเฉยๆครับผมแค่ให้เขาพูดเฉยๆในสิ่งที่เขาเจอ
โอเคครับโอเค
อีแหม่มมึงเอาแก๊งมึง
แป๊บนึงนะ แล้วก็มีใครอีกอะที่มาเล่าให้พี่ฟังอะหลุยอะหลุยอยู่ปะ
อยู่ครับเบ๊
หลุยก็อย่าปากตอแหลนะคุยตรงๆนะบอกสภาก็ได้นะครับ มึงอยู่ในเหตุการณ์ไหม
อยู่พี่อยู่
เพราะมันไปกับพี่เปาไงได้ยินอะไรไหมพ่อก็บอกเราแบบตรง
ๆก็พี่หมึกอะจะคุยแบบไม่อยากตีแต่ก็มีพี่เฉินอะคุยที่แบบ ตรงๆก็คือเหมือนอยากตีครับแล้วเหมือนพี่แจ็คก็แทงเลย ก็เหมือนวันกันไปวันกันมา
ก็คือผมส่งคำถามไปให้เขาว่าเอ้ยคุณจะเอาเลยไหมเอาเลยเปล่า
คือถ้าเล่ากันตามเหตุการณ์ตามเนื้อผ้าก็คือนั่นแหละครับพูดจริงๆครับว่าเอาท้ากันไปท้ากันมา
คนที่พูดไม่พร้อมมีแค่คนนี้คนเดียวครับเนี่ยหมึกเนี่ยหน้าผมเนี่ย
หมึกพูดไม่พร้อมใช่
เข้าใจครับ
อันนี้แบบไม่ได้ปากตอแหลนะอันนี้พูด
เรื่องของ story เราแทงกันไปแล้วเราแทงกันทั้งคู่แหละมันยังไงก็ต้องไปครับแต่ทีเนี้ยเราต้องตกลงกันครับเรื่องของใบและเวลา
ใบ
ก็ถ้าไม่อยากให้มัน ยืดเยื้อแจ็คก็ลองลดมาสักหน่อยก็ได้ครับผมไม่ได้มีของเล่นเยอะขนาด
ไม่เพราะว่าฝั่งผมเป็นคนท้าทายผมเล่น70ครับ
นะได้แค่40อะครับที่มือสูงสุด
คือผมเป็นคนโดนท้าทายผมก็ต้องมีสิทธิ์เลือกหรือเปล่า
จริงครับอันนี้ใช่นะ
เปิดนะครับ
ใช่ครับแต่
คุณท้าทายไงครับ
เปิดกับท้าทายเอ้าอย่างนี้ ปากเขาคำพูดมันมีราคานะคำพูดเป็นนายคนครับ
ผมทำงี้กับแก๊งอื่นได้ไหมครับถ้างั้นอะ
ผมเข้าใจครับผมเข้าใจแต่ทีนี้เราต้องตัดสินตามที่เราไปแทงเขาก่อนเนาะผมต้อง
พี่มืดครับไม่ฮะพี่มืดคือสมมติถ้าเกิดเขามาท้าผมแทงเขาผมเป็นคนผิดผมเลือกอะไรไม่ได้อย่างนี้ผมไปเล้าใครก็ได้แล้วมันมาแทงผมบอกผมขอเล่น100 ใบอะไรอย่างนี้ได้เหรอครับพี่
แล้วเราไม่สงสัยหรอว่ามีผมไว้ทำไมอ่ะ
แล้วทำไมกรณีนี้ทำไมกากินัง
พี่มืดตัดสินใจอะไรก็ได้พี่
ใช่ไหมครับตอสเห็นด้วยเนาะ
ครับพี่เห็นด้วยครับ
แล้วทำไมกากินังเป็นคนตัดสินใจได้
ผมไม่ได้บอกว่าเขาตัดสินใจได้เลยเนี่ย
ก็เข้าใจครับ
สรุปสภาพพี่
ผมเป็นคน
ผมบอกให้เราคุยกัน
ท้าทายเขาได้แหละว่าเอ้ยเอาเลยไหมครับเอาเลยเปล่า
ผมก็ไม่รู้ว่าใครพี่ใครถูกแต่ที่แน่ๆมึงตีกันไปเลยผลประโยชน์อยู่ที่กู
นี่ผมก็ปล่อยให้มึงไปตีฮิโรชินะ ตามแผนของมึงเลยผมไม่ได้ไปขัดด้วย
ขัดเลยมึกไอ้มึกเอาดิ
แต่ถ้ามึงอยากให้ผมขัดขามึงก็ได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
น้าพี่เข้านะ
อย่าเลยครับคือถ้าสมมติผมไม่เล่นกับฮิโรชิก่อนใช่ไหมแล้วต่อจะไม่ให้ต่อผมก็แย่ดิงั้นนะ
ไม่มันจะแย่ยังไงมึงโหของเยอะแยะ
มีข้าวไหมมีข้าวไหม
มันผิดใจกันไปแล้วบอกไปเลยมันผิดใจกันไปแล้ว
ลุงได้ทุนไปเรียนต่างประเทศได้เป็นเจ้าคนนายคน
ครับ ผมเลือกเขาไปก่อนก็ได้
เองเล่นเกมไปวันๆลูกลุงได้ทุนไปเรียนต่างประเทศได้เป็นเจ้าคนนายคนแล้วดีเด้อครับคนดูบอกดิลูกเขาเป็นเจ้าคนนายคนแล้ว
ว่าผมให้เขาไปเล่นกับฮิโรชิก่อนเดี๋ยวเขาอีก2 วันเอง เพราะเดี๋ยวฮิโรชิเขาจะงอมหรือเปล่าครับถ้ารอ
วันนี้เต้นอีกไหมครับรอเอาลง TikTok อยู่
พี่ยุ่นสวัสดีนะครับพี่ยุ่นสวัสดีครับ พี่ยุ่นสวัสดีครับพี่เลิฟ อันนี้คือ บอสใหญ่บอสใหญ่หางานให้ครับ
เริ่มก่อนนี่
พี่ยุ่นรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
ที่แลนนะคะที่น้อง
เป็นบอสของพวกผมก็
น่าจะเดือดมันก็น่าจะมีวาจากัน
เขาดูอยู่ไง
อ๋อกากิน
ไม่มีใครโดนครับคือ
กากินังครับ
อันเนี้ยเขาดูอยู่ครับพี่ยุ่น
ที่แลนอ่ะ
อ๋อครับ
ใช่ครับ ก็คือมันก็เริ่มมีเรื่อง
เอาดาบได้นะพี่แบบมาเม้นอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าหมึกอยากให้ผมขัดขาหมึกเนี่ยผมขัดขาหมึกตลอดเลยนะ
เป็นบอสใหญ่ครับ
ได้ครับเล่นกันเล่นให้มันจบไปดีกว่า
ไม่จบหรอกครับผมบอกตรงถ้ามึงอยากเล่นผมเล่นได้แต่หมึกโดนผมแน่ขัดขาตลอดชีวิตอ่ะผมจะตามจองล้างจองผลาญอยู่งั้นอ่ะ
โอ้โห
เอาไหม
ได้
ได้ครับได้
มาเลยมาถ้างั้นมา70 ใบนะครับ
ไม่ได้
โดนทำก่อนขอแค่40ได้ไหมล่ะคะ
เยอะไป
พูดเล้าไม่โกนขนาดนี้ผมว่ามัน40มันน้อยไปปะ
ใช่ครับ
จริงๆแล้วอ่ะเรา
ดูเขาพร้อมนะครับ อันนี้ดูเขาพร้อมนะ
เรื่องมันเริ่มมาจากตั้งแต่ที่น้องหยิน
ผมไม่ ได้พร้อมผมก็ต้องป้องกันตัวเองอ่ะผมจะปล่อยให้คนอื่นมารังแก
เรื่องมันเริ่ม
ตลอดมันก็ไม่ได้อะครับ
ตั้งแต่ที่น้องหยินคุยโทรศัพท์แล้วพี่แทงแล้วไงมันก็แบบ มันก็เลยเดือดขึ้นมาจากตรงนั้นอ่ะ ไม่งั้นเฉินก็คงไม่พูดแบบนั้นไป
ด่าไอ้ลุงเมื่อกี้ให้กูที
คนดูที่เฉินไม่ลงแทงนะครับ
ลูกลุงที่โดนเนตมาบอกว่าผม stream งานโง่ๆอยู่อย่างนี้ลูกลุงไปเรียนต่างประเทศ ผมถามลูกลุงหน่อยเถอะลุงได้ไปดูลูกลุงไหมนะที่เรียนต่างประเทศเรียนจริงหรือไปทำงานอ่ะ ต่างด้าวนี่
ตัดครึ่งไปเลยดีกว่า ทั้งคู่เป็น55ใบมันจะได้ลงตัวทั้งคู่ ผมมองนะ เรื่องใบ
ครับ
แล้วเรื่องเวลาครับ
หลังรีเลยครับพี่ มันแทงกันวันนี้ไปแล้วอะเตรียมตัวครึ่งชั่วโมงก็เยอะแล้วครับ
อันนี้มันคือเรื่องจริงนะ ผมบอกตรงไดมอนเฮดคุณจะบอกว่า คุณจะมาต่อรองเรื่องเวลา มันพร้อมทั้งคู่แล้วครับ คุณไปเปิดคุณก็พร้อมแล้วแหละ ทุก story ผมก็ตัดมาอย่างเงี้ย พอวันนี้ทำไมมันมีพาวเยอะผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเนาะ
ครับ
เป็นอย่างนี้แล้วกันครับ ก็คือ สี่ทุ่มครึ่งหลังรี55ใบ ถ้าวันนี้มันดูมีพาวเยอะก็วันนี้แหละครับ โอเคไหมมันมาดูลงตัวนะผมว่า
ลงตัวครับพี่มือขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณครับพี่มือครับ
ครับผม
ครับพี่
ขอบคุณครับ
พี่มือมากครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับ
พอทุก
ปล่อยเช่ารถนะ
มีปัญหานะ
ไอไปซื้อก่อนดีกว่าวะ
ค่ะ
ตั้มกับหมึกคุยกับพี่หน่อยนะตั้มกับหมึกตั้มกับหมึกมานี่ก่อน
กูเห็นด้วยลุง
ตามมาหาพี่ก่อน
รวย
ได้ไม่ได้
หมึกมานี่ก่อนตั้มมาหาพี่ก่อนตั้ม
ฮัลโหล
ตั้มหมึกมานี่
มี story ตกลง story ซื้อบัตรไม่ได้ครับ
คือรถพี่ให้ได้คนละคันตั้มเอามันบอกมันเอา R34 หมึกเอา i8 โอเคไหมเล่นกันเต็มที่เลย
เอารถก็คือตกใจ
พี่
ด้วย
ของพี่เสียงกระตุก
จองเสื้อ
ไม่ ก็ตั้ม
ไปแล้วครับพี่ชายเสื้อน่าจะเน่า
อ่า
อยู่
จะเช่า i8 ได้ถูกไหม
โอเค
ตั้มเราวัดกันเองเลยไหมไม่ต้องรถใครหรอก
ไม่มีก็ได้ไม่มีก็ได้โอเค
โอเค เอ้ารถกูขายไม่ออก เจริญอะเอาหน่อยเถอะคนละคัน
พี่ตอนผมฟังพี่พูดไม่รู้เรื่องเลยพี่
เอาหน่อยเถอะไอ้ตั้ม
ขายไม่ออก
เรื่องไม่รู้ก่อนตี
ไอ้ตั้มเอาหน่อยเถอะตั้ม
หูแบบ
ไอ้ตั้ม
พี่ตั้มเย็น
เอาหน่อยเถอะคนละคัน
ไม่คือ
ให้แจ็คมันขับด้วยรถประมูล
คือกูก็ให้พยานพยานก็
พี่จอนเดี๋ยวขอยืมเสื้อไล่ได้ไหมพี่
โอ้ยมึงก็เบิกตัวพยานตรงเกิน
ไม่แต่ผมไม่รู้ว่าทำไมพี่มืดเขาพูดกูอยากคุยกับพี่มืด
ไม่รู้อ่ะ
เขาตัดสินไปแล้วตามพอ
ไม่หมายถึงว่า
รู้แล้วเขาไม่ได้แซะมึงพี่มือเขาไม่ได้แซะ
พี่ผมขอคุยกับพี่มืดหน่อย
เขาตัดสินไปแล้ว
ไม่คือเขาแซวว่าผมมี power หรืออะไร แต่ว่ามันก็
เขาไม่ได้แซะเขาพูด
ปกติ เอาไม่งั้นพี่มืดจะแซะใครอ่ะ ถ้าไม่ได้แซะผม
ตั้มเป็นอะไรเออพอเถอะตั้มไปไปไปเล่นได้แล้ว
ถูกปะล่ะคือปกติผมก็เถียงพี่ตลอดนะ ไม่ใช่ว่าผมแบบ
เข้าใจ
มีพี่แจ็คแล้วผมเถียงนะเรื่องรถเรื่องอะไรไม่มีใครผมก็เถียงพี่ ผมเถียงพี่เสมอมา
เข้าใจเข้าใจแต่วันนี้มัน
เมื่อกี้พี่แซวผมไง
เกินไปจริงๆนะ
ไม่แต่ว่าคือพี่ฟังเรื่องดีๆผมเข้าใจ
ถูกต้องปะล่ะ
พี่มืดพี่มืดแซะเขาเหรอเขา
ว่า คิดว่า
ไม่ครับ
เออ
เออเขาไม่ได้แซะ
แล้วไม่ยังไงก็ด่าผมไม่งั้นจะด่าใคร
เอาอีกแล้วตั้มเอาอีกแล้ว
งั้นพี่ด่า
สภาผิดตลอด
ที่เรามายืนเถียงกันอย่างนี้ไง ปกติมันเคลียร์ง่ายกว่านี้ตั้มเข้าใจใช่ไหม
ผมเข้าใจแต่ว่าคือผมว่าอยากให้พี่เข้าใจเหมือนกันว่าผมถ้ามันเรื่องมันแบบลงล็อกไปผมก็ฟัง แต่ว่าเรื่องไหนผมไม่ชอบไม่โอเค ผมก็เถียงพี่อย่างเรื่องรถเมื่อวานผมก็เถียง
เข้าใจ
ไม่มีใครอยู่
มันเป็นอะไรของมันวะวันนี้ไอ้ตั้ม
เมื่อวานเรื่องรถเข้าใจแต่ว่า วันเนี้ย
เรื่องนี้ผมก็ไม่โอเคเหมือนกันพี่เพราะว่าเหมือนพี่เอา
มีคลิปหลุดที่มาลีสวิงกิ้งกับไอ้สวยกับก้าครับทักมา
พูดตรงๆนะ เบนไปให้ฝั่งกากียังอ่ะ
มีด้วยเหรอกูสวิงกิ้งกับหมากูเองอ่ะ
จะเลือก ถูกไหม อ่าตรงเนี้ยแหละที่ผมเอาพูดเยอะๆตอนหลัง
มีแจ็คตั้มเลยเปลี่ยนไป
ผม
เออ
แค่รู้สึกว่า
สารพี่มืดว่ะไอ้เหี้ย save สภาดิ hashtag save สภาหน่อยดิ
แต่ว่ามันก็แค่รู้สึกไม่แฟร์กับผมแค่นั้นเอง
hashtag save สภาดิ
เป็นพิเศษแบบเนี้ย
เข้าใจ
เออพอเถอะตั้มไปไปไป